คำถามที่ว่าใครฉลาดที่สุดในสามก๊ก เป็นประเด็นที่ถกเถียงกันมายาวนานในหมู่ผู้ที่ชื่นชอบวรรณกรรมเรื่องนี้ เนื่องจากตัวละครแต่ละตัวต่างก็มีสติปัญญาและความสามารถที่โดดเด่นแตกต่างกันไป การจะตัดสินว่าใครฉลาดกว่าใคร จึงขึ้นอยู่กับว่าเรานิยามความฉลาดในรูปแบบใด ผู้ท้าชิงตำแหน่งผู้ที่ฉลาดที่สุดในสามก๊ก ตัวละครที่มักถูกยกขึ้นมาเปรียบเทียบในด้านสติปัญญามากที่สุด ได้แก่ขงเบ้งและซูมาอี้ แต่ก็ยังมีบุคคลอื่นๆที่มีความสามารถโดดเด่นไม่แพ้กัน ขงเบ้ง Zhuge Liang ขงเบ้งคือภาพจำของผู้หยั่งรู้ดินฟ้ามหาสมุทร เขามีสติปัญญาที่กว้างไกลและลึกซึ้ง สามารถมองเห็นภาพรวมของสถานการณ์ทั้งหมดได้อย่างทะลุปรุโปร่ง ความฉลาดของขงเบ้งไม่ได้มาจากอำนาจวิเศษ แต่เกิดจากการศึกษาตำรายุทธศาสตร์อย่างลึกซึ้ง จนสามารถนำมาประยุกต์ใช้และควบคุมสถานการณ์ในสนามรบได้อย่างเหนือชั้น หลายครั้งที่ขงเบ้งได้สร้างความสามารถจนได้รับการยอมรับว่า เป็นผู้วิเศษทางปัญญา ลักษณะความฉลาดของขงเบ้ง นักวางกลยุทธ์เชิงรุก สามารถวางแผนซับซ้อนและคาดการณ์ล่วงหน้าได้หลายขั้นตอน เชี่ยวชาญด้านจิตวิทยา มีความสามารถในการอ่านใจคนและใช้สงครามจิตวิทยาเพื่อเอาชนะศัตรู มีความรู้รอบด้าน ไม่เพียงแต่เรื่องการทหาร แต่ยังรวมไปถึงการเมือง การปกครอง และดาราศาสตร์ ซูมาอี้ ในขณะที่ขงเบ้งเปรียบเสมือนมังกรที่ผงาดอย่างโดดเด่น ซูมาอี้กลับได้รับฉายาว่างูแมวเซา ซึ่งสะท้อนถึงความฉลาดในรูปแบบที่แตกต่างออกไป เขาเป็นผู้ที่ฉลาดในการเก็บซ่อนความสามารถและความทะเยอทะยานไว้ภายใต้ท่าทีที่สงบเสงี่ยมและอดทนรอคอยโอกาส แม้จะไม่ได้มีบทบาทโดดเด่นในการรวบรวมแผ่นดินช่วงแรก แต่ท้ายที่สุดแล้วตระกูลซูมาของเขาก็คือผู้ที่สามารถรวบรวมสามก๊กคือเป็นหนึ่งเดียวได้สำเร็จ ลักษณะความฉลาดของซูมาอี้ ความอดทนเป็นเลิศ ซูมาอี้ใช้เวลากว่าครึ่งชีวิตในการรอคอยให้คู่แข่งและผู้มีอำนาจในตระกูลโจสิ้นอำนาจไปทีละคน การมองการไกล เขาวางรากฐานอำนาจให้กับตระกูลของตนเองอย่างเงียบๆและเป็นระบบ จนสามารถยึดอำนาจได้เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ฉลาดในการเอาตัวรอด เขารู้จักปรับตัวและทำทีเป็นคนขี้โรคหรือไม่สนใจการเมืองเพื่อไม่ให้โจโฉระแวง ตัวละครอื่นๆที่มีสติปัญญาโดดเด่น นอกเหนือจากขงเบ้งและซูมาอี้แล้ว ยังมีตัวละครอีกหลายคนที่ได้รับการยอมรับในเรื่องความฉลาด กุยแก ยอดเสนาธิการของโจโฉในช่วงเริ่มต้น มีความสามารถในการวิเคราะห์สถานการณ์และนิสัยของศัตรูได้อย่างแม่นยำ จิวยี่ แม่ทัพหนูแห่งกังตั๋ง เป็นผู้ที่มีสติปัญญาหลักแหลมในแบบวีรบุรุษ แต่ในวรรณกรรมมักจะถูกบดบังรัศมีและพ่ายแพ้ต่ออุบายของขงเบ้งอยู่เสมอ ปังทอง ได้รับการขนานนามว่าเป็นหงส์ดรุณคู่กับขงเบ้งมังกรหลับ แม้แต่ขงเบ้งเองก็เคยยอมรับว่าปังทองมีสติปัญญาเหนือกว่าตน เขาคือผู้วางอุบายเรือโซ่ที่นำไปสู่ชัยชนะในศึกเซ็กเพก แต่ข้อเสียคือขาดความรอบคอบระมัดระวัง โจโฉ แม้จะถูกมองเป็นผู้ร้าย แต่โจโฉคือผู้นำที่มีความสามารถรอบด้าน เขามีสายตาที่แหลมคมในการมองคนและใช้คนได้อย่างถูกต้อง แม้แต่ซูมาอี้ เขาก็เคยเตือนโจพีผู้เป็นลูกชายให้ระวังตัวไว้ สรุป การตัดสินว่าใครฉลาดที่สุดในสามก๊กไม่มีคำตอบที่ตายตัว หากมองในแง่ของการวางกลยุทธ์ที่พลิกแพลงและน่าตื่นตาตื่นใจ หลายคนอาจยกให้ขงเบ้งเป็นที่หนึ่ง แต่หากมองในแง่ของผลลัพธ์สุดท้ายและความสำเร็จในการบรรลุเป้าหมายระยะยาว ผู้ชนะที่แท้จริงกลับเป็นซูมาอี้ ผู้ที่ใช้ความอดทนและความฉลาดในการรอคอยจนสามารถวางรากฐานให้กับตระกูลของตนเองครองแผ่นดินได้ในที่สุด ดังนั้น ความฉลาดของแต่ละตัวละครจึงเป็นเหมือนเหรียญคนละด้าน ที่สะท้อนให้เห็นถึงแนวคิดและวิธีการที่แตกต่างกันไปในการชิงไหวพริบเพื่อเป็นใหญ่ และนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับคลิปนี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมจนจบนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ให้กับช่อง PRATYA SHORTCUT ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ